สวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวพันธุ์อีกแล้วครับ กับบรรยากาศฝนตก ฝนตกแล้วก็หาแนวมาจวดมากินแล้วครับผม เมื่อนี้อยู่บ้านบ่าวอาครับผม บ้านบ่าวอาอยู่ ข้างวัดเด้ครับเนี่ย ฝนตกแห้งครับเมื่อนี้ ครับกำลังย่างตีนไก่ครับผม ตีนไก่มันยากสักนิดเด้ร้อยทานมันอันนี้ซื้อครับต้องเบาแห้งหน่อยอืม อืม โอ้ บ่เห็นโดนครับผมเฮ้ยน่ารักจังเลยนะครับเซฟใส่ครับผม โอ้เห็นมืด นะครับโอ้เดี๋ยวผมผมได้แนวมาย่างนี่ครับ นี่ครับได้ หมึกกรอบครับผมมาย่าง อุ้ย ตีนไก่ ฝนก็ตกแห้งครับพอดีบรรยากาศครับผม บรรยากาศดีๆ
เขาได้เรื่องหมดความเข้าไป
นี่แหละครับแนวยางกับบรรยากาศฝนตกครับผม
ครับตัวเนี่ย
พลิกดูดูอ้าวเดี๋ยวครับเจ้าของบ้านบ่าวอาครับผม ขอพลิกดูดูออกก็ได้ดอก พลิกพึบไปพึบเอา
โอ้นั่น นั่นตายตัวนี้
พลิกบึกไปบึกมา เอ้ยนี่แหละครับ ฝนตกกับแนวจวดเล็กน้อย แม่นให้ดีบ่ อืม อืม อืม
ปลา เหนื่อยได้
อ่ะ
คนอยู่ไม่ได้ไหนอยู่เป็นข้าวนะ วางอีกเรื่อง ว่า
โอ้ นี่ครับถ้าเขาย่างมันสุกดีกับรายการครับผมไฟดี ยอดเลย โอ้ฝนยังบ่เศร้าเลยครับยังบ่ผ่อนลงเลย เออ กระขามหมดครับ อืม อืมสมครับ ครับ ส่วนที่สองครับผมส่วนหนวดส่วน ปีกก็ต้อง ครับซีมแก้วกันครับ แก้วสูตร อืม บรรยากาศบ่ ครับ อืม เขาทาอยู่ เหมือนเดิมครับผม นะครับ อืม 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 การได้ล่ะ
น้ำน้ำ
อืม เฮ้ยสุดยอดแล้วครับบรรยากาศ กระเป๋าตกไปเสียหยัง เอ้ย ฝนบ่เศร้าง่ายดอกครับมื้อนี้ ก็เป็นหยังกินอย่างเดียว
เรื่อง
อืม อืมอยากบอกอีกแล้วครับ อืม
เรื่องเรื่อง
อืมเจ้าบ่กินก็แซ่บแล้ว ทำมันร้อนๆ
ผ่านไปแล้วคู่นี้
อืม เออครับอยู่
ไอ้ยะเฮ็ดเวียกอยู่นั่งหน้า พอจะไทย ฟังผู้ใหญ่อยู่นั่งเนาะ ความขาดรู้ป่านนี้หน่อยก็ขาด ปีพ้นดีก็บ่ขาดไม่แต่ว่าปีพ้นบ่ดี โอ้ยไม่ได้หน้าคนขาดไปดู
ดีว่ามาแห้งดี
เนี่ยลองเลย คนละหนวดสองหนวดนะครับ แนวแสบ
ได้ดี
เอารอ
อ่ะเฮ้ย
รอแต่ส้นครับผมอาเซฟ อืม หนวดหนวด
นวดนวด
อ่า เอาพร้อมๆกันเลย นะครับ อื
อืมนี่ก็ครับ
ม อืม นวดหนวดอืม
ตัดดีป่ะ
เมื่อกี้มันตีนจากไหมก้อนสุกอยู่ ไปเลี้ยงพอ ต้องค่อยๆย่างขึ้น ตีนไก่กับที่หนึ่งครับผม
โคเขียงหน่อยเด้อ
ฮะ
โคเขียงหน่อย
ใส่แล้ว
เด้อ
เดี๋ยวย่างผู้ละอันอยู่นี่ หนวดปะ
ฮะ
หนวด
ในการนี้หมดเลย
อืม โอ้ยังแห้งคือเก่าอยู่ครับ อืม
ว่า ลูกสาวไปปีนี้แล้วกินกินได้ไว้ ปีนี้ผมนั่งหาลูกสาวเมียบ่
ใช่แล้ว
ฮะ
บัวคือ
เดี๋ยวเจอเพื่อนมันบ่
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนวะ เล่นเยอะอยู่ดีบ่
เนี่ยยำ
นอนอยู่นี่แล้วเสียอยู่นี่แล้ว
เอาตีนมันนอนอย่าง
มาเล่นอยู่นี่แล้ว
บ่ โอ้ยใช่แล้ว
กูมือ ห้ามือ ไม่หกทุ่มตีหนึ่งคน
มาหาลูกสาวไปกาวะ
บ่โอ้ยสิแม่นละ
หกทุ่มตีหนึ่งของเงี้ยเนาะเอ๊ะ
ที่ร้อนๆมันแซ่บ โอ้ ไอ้เบิร์ดเหรอครับเนาะเจ้า มันหยอดอยู่วะ ก็ที่แรกว่าสิเปิดอยู่เด้อเอาพี่ เซฟแล้วบ่ค่อยกินหรอกครับ
ไว้ถึงยิ่งไว้ถึงยิ่งมา
เซฟ เราเรา เราป่วยโดนแล้ว
ไว้ถึงยิ่งมา
จะได้อยากให้กินอะไรหรอกครับช่วงนี้ อ่าโอ้
แบบคือแบบ
นี่แหละครับผมโอ้ยนะครับอยากบอกอยู่ครับหมึกกรอบครับมาย่าง
นี่อยากกินแบบนี้
เบิ้งเอาเลยครับแซ่บอีหลี เอาเบิ้งเสียบเพิ่นกิน เพิ่นครับผม อืมฮึบ
ครับ
<laughs> คักคักเอาบ่าวอาจัดเลยครับแต่มีตีนไก่อีกอยู่ อืม
นี่เลยลูกจานก็ดีเลย
อืม
แซ่บ
เอารถครับเบิ้ลเลย โอ้จะ เอ้ยรายการนี้เราครับ อืม นี่สุดยอด
ครับ
นี่ครับ รายการห้วยอย่าบอกอีหลีว่าท่านสิย่างกินด้วยบ่ อีหลีครับกับตีนไก่เพิ่นเซฟเพิ่นกำลัง ค่อยๆย่างครับผม อืมฝนกระตก ฟ้ากระร้อง คิดถึงนวลน้องเนี่ยกับเพลงเพิ่นนะฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง
ก้อยปลาอย่างนี้
นึกถึงแก้วตา
เออ คักๆครับผม
นี่น้ำท่วมมาเบิดเนาะนะอาจารย์เนาะ
แมน มาครับพี่น้องมาที่นี่
เนาะ
ปลาหมึกกรอบไปแล้วตีนไก่ครับผมมาที่นี่ เนี่ยลงไปเลย
มา
คัก
ถุงมาได้ได้ดูดิ
อืม
ลง
อืม
โอ้ย
ลงกับมีหมาแล้ว
มันอยู่ในสุขว
มีแต่แมว
เรื่องแมวนี่ไหม
อืม
แต่มีเหรอ
บอกบอกก็คือครับผมตีนไก่มัน มันนี่ ต้องเฮ็ดหยังมากมายครับผม
ก็ นี่แหละมีขวดหนึ่งขวดเมียหยดกินกินอะไรได้
อืม อืม
เจ้า
อืม
นี่ไหม
อืม
ที่สามไส้นี่
อืม
ครับ ฝนกับออยกำลังลงแล้วครับผมฟ้าเปิดฟ้าแจ้งแล้ว โอ้ เอาสีเบาเสียงดังแรงเลยครับเพราะว่า
ว่าว่าผมอยู่
<coughs> ฝนกับตกแห้งอุบาทเทนี่ครับ
งานบอก
บ้านบ่าวอาได้ครับนี่บ้านใกล้วัดครับผม <laughs> โอ้คักคักเมนูนี่แหละครับเมนูกับแกล้มที่ดีที่สุดแล้ว กินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าแหละครับผม รับฟันดีกันทุกคนครับผมอยู่ดีมีแห้งครับอย่าลืมฝากไปติดตามทางเพจพร้อมเลยนะครับเด้อบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ